แม่ <laughs> ไม่ได้กลับมาเช็คนานผุดมาจากไหนอีกทั้ง3อัน โอเคผมการสวัสดีฮะวันนี้กับผมกระผัดนะฮะ โอ้ LastWinterR นี่ได้อีกหนึ่งตำนานของคนสร้างเกมไทย ของใจผมแล้วกัน นี่ก็ วันนี้ฮะ ผมเนี่ยไม่รู้นึกอะไร อยากกลับขึ้นมาดูว่าคุณLastWinterR เนี่ยเขาจะมีเกมใหม่มาหรือเปล่าเพราะว่าเราเนี่ยเคยเล่นเกมของเขาไปทั้งหมดแล้ว ผมจำได้ว่าทั้งหมดแล้วนะในช่องเราอ่ะซึ่งอันเก่าๆแม่เนี่ยคือทั้งปั่นทั้งฮาทั้งหลอนได้ทุกรสเลยฮะแต่ว่าเกมใหม่3เกมนี้เนี่ย มาดูกันซิว่าจะเป็นยังไง ตีนผี ว้าว faster than your mama เร็วกว่าแม่มึงอีก เอาเป็นว่าคนรู้จักอันนี้แล้วกันฮะแล้วเกมพวกนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าอันนั้นมันมีไหนมันสั้นเนี่ยผมจะแถมให้แล้วกันแต่สำหรับคุณLastWinterR ไม่น่าจะสั้นสักเกมนะมาฮะตีนผีเร็วกว่าแม่มึงอีกเอ้ยอะไรอะ น็อตเขาเศร้าอะไรก็ไม่รู้แต่เขาเนี่ยไปเศร้าที่ริมน้ำแล้วจู่ๆรถยนต์ที่มี4ประตูสีดำทมิฬก็ปรากฏขึ้นโดยไม่ทราบสาเหตุจากนั้นก็เกิดขึ้นอะไรต่อไปก็อยากรู้ก็โหลดเล่นซะ อีกเรื่องราวของเรานักซิ่งตีนผีผู้ทำสิ่งที่ใจปรารถนาโดยไม่สนใจผู้คนที่สัญจรไปมาบนท้องถนนจนรถพลิกคว่ำหมายเหตุเนื่องจากเกมนี้มีแผนที่ที่ใหญ่มากจึงไม่สามารถใช้วิธีการวาดทับฉากได้ทั้งหมดใช้เป็น tileset หรอแบบปกติแทนเพราะ bug in กับบันบักเข้าใจไหมถ้าไม่เข้าใจก็ต้องเข้าใจแหละว่าต้องพยายามคำตอบด้วยแบบจริงมันใหญ่มากคนฉากจึงว่าสิบว้าว เต็มจอยังไง เต็มจอได้ไหม ว่าไม่น่าได้แน่เลยวะ RPG Maker ภูมิใจนำเสนอ <laughs> โอ้มันเริ่มตามที่มันบอกเลยฮะ not ชีวิตนี้ไม่มีอะไรดีเลยไปเศร้าริมน้ำดีกว่านี่เป็นอีกหนึ่งในเรื่องราวของใน Facebook เขาปะเนี่ยเป็นคล้ายๆแบบ story โอเคลูกศรในการเดินฮะกดลูกศรในการเดินเต็มจอ F4 โอเคฮะ เพิ่งมาบอกตอนเล่น Spacebar Enter เพื่อตกลง ESC เพื่อยกเลิกอย่าลืม save บ่อยๆเพราะเมื่อทำได้อะอะไรอะ อ๋ออย่าลืม save บ่อยเมื่อทำได้น่าจะหลุดบ่อยฮะเกมนี้ โอเคมี skill tree เป็น RPG Maker เลย จากกระโดดลงไปน้ำจมหายตายไปจากโลกนี้จริงๆเอาดิเอาเลย เออลงอ้าวไม่ได้อุ้ย มันจะโผล่ก็โผล่มาเลยเหรอ เอา ฮะมันมาตอนไหนวะเนี่ย ว้าว โคตรหรูหราดูแพงตีนผีเร็วกว่าแม่มึงอีกสอง ไม่เห็นมีใครเลยอ่ะเสียงมาตอนกับเอ้ยเดี๋ยว เสียงตอนขับมาก็ไม่เห็นได้ยิน บอร์เดอร์มึงออปติมัสพรามเหรอ เฮ้ย ขึ้นรถ A31 ซะด้วยเยี่ยมเลยแฮะกูจะได้รถขับสักที ว้าวอยู่ก็ได้รถฟรี เมื่อคุณควบคุมรถยนต์มันจะเร็วมากให้กดชิปค้างเพื่อลดความเร็วมันช่วยได้ในบางโอกาสฮ่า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  ไปกันเลย อย่ารู้จริงๆว่ามันจะไปแรงได้มันจะแรงได้แค่ไหน แอนกด shift อ๋อกด shift เพื่อ slow อีกทาง กลับบ้านฮะ อุ้ยว้าว what the heck เชี่ยอะไรเนี่ยอุ้ย สาวเจอสาว ลงรถหน่อยลงรถหน่อย ลงรถลงรถเฮ้ยมึงลงรถก่อนดิลงยังไงเนี่ย ลงไม่ได้ว่ะเดี๋ยวเจอสาวฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรวะ เอ๊ะเมื่อกี้มาอะไรอะรถคันนั้น ต้องตามไปดูหน่อยแล้ว อ้าว สงสัยจะไปเตะตา สาวสวยก็ให้แล้วฮะ ระดับเรานี่มัน ย้ายเสือคนนั้นตามทัน what ย้ายเสือคนนั้นตามทันเดี๋ยวเขาไป <laughs> เดี๋ยวนิสานิซัน ตายห่า ดู นั่นเราทำเป็นยังไงเฮ้ยอะไรกันนึกว่าจะแน่พวกตลาดล่างสินะเสียเวลาจริงๆเอา น็อตโดนจี้ใจดำจนเขากลับมาเศร้าอีกครั้งเขาไม่อยากอยู่บนโลกนี้ต่อไปแล้วเอา เหี้ยอะไรวะเนี่ย มึงเจอกูอุ้ยอุ้ยมึงหนีเอ้ยต้องไปช้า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 โอ้ยโจ้ย โอเค ไม่ยากอีได้มันตามไม่เร็วหรอกฮะนี่เป็นไง เฮ้ยพี่ขอ95เฮ้ย95มันเตือนได้บอกว่าไม่ให้ดีกว่าขอเบนซิน เดี๋ยวพี่ชาย เด็กปั๊มแล้วเพ่ แล้วเพ่ แล้วเพ่อุ้ยคุณ LastWinterR เขาไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ เอ้ยใช่เหรอ เขาอาจจะไม่มีเวลาทำมากครับปกตินี่บทพูดของอุ้ย กูเจอไอ้สมิงลูกลิงกังแล้ววะ มึงมานี่ได้ไงเนี่ย เฮ้ยไอ้สมิง เฮ้ยมึงกลับมานี่ก่อนเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แหม ไอ้นี่ ไม่มีใครคุยด้วยเลยฮะเอ้ยทำไมบทพูดมันไม่มีเลยวะเป็นไปไม่ได้ น็อตได้ทำการซื้อเครื่องดื่มชูกำลัง ท้องฟ้าที่สดใส อะไรก็เพ่โอ้โห หมดกันเอ้า นี่ คุณเป็นเจ้าของรถคันนี้หรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ดิเห็นเจ้าของเมื่อกี้เขาถามว่าเห็นเจ้าของหรือเปล่าไม่เลยครับอยู่ดีๆมันก็โผล่มาอ๋อผมเอ๊ะ แล้วผมก็ขับมันไม่รู้ว่าใครฮะอะไรนะแล้วสรุปใครเป็นเจ้าของรถคันนี้ ผมก็อยากรู้เหมือนกันเนี่ยอ๋อค่ะ วัด แล้วพี่สาวว่าไงฮะ แต่ซิ่งรถกันหรือเปล่าฮะผมต่อย5 เสาเลยอ้าวเปิดไม่ออกอ้าวคุณไปทำอะไรรถเขาอ่ะ อ๋อผมอยากขับอ่ะ <laughs> บ้าหรือเปล่าจะไปขับรถคนอื่นได้ยังไงเนี่ยฮะคุณชอบรถใช่ไหม ใช่ผมชอบรถมาก เอ๊ะฉันไม่เคยเห็นคุณมาก่อนเลยฮะไม่ใช่คนแถวนี้งั้นเหรอเอางี้แล้วกันนะฉันชื่อพาเมล่าโว้วชื่อไม่ใช่คนไทยนะเจ้าถิ่นที่นี่เคยนัดเจอกันอยู่อ่ะอาจจะมีแข่งด้วยกัน ฉันกำลังไปหาเพื่อนที่นั่นอยากจะไปดูหน่อยไหมล่ะ แล้วครับผมชื่อนอกอา นอกอา ถ้าสนใจก็ไปถนนเลี่ยงเมืองนะฉันอยู่แถวนั้นแหละฉันต้องไปแล้วไว้เจอกันนะ หายแล้วกูต้องเดินไปเหรอ ไป เวลาต่อมา กูไปเจอ A31 มาด้วยอ่ะไม่แน่ใจว่าใช่คนขับเดียวกันหรือเปล่าที่เขาเล่าลือกันนะแต่เสียดายไม่เจอคนขับ เยอะแยะไปไอ้คนที่ขับรถแบบนั้นน่ะแถวนี้ก็มีเป็น10 คัน กูไม่รู้อะไรหรอกไอ้ส้มกูเห็นแต่ตามมาเลยนะมันขับได้หลุดโลกมากกูยังไม่อยากจะเชื่อเลยว่าใครมันจะบ้าขับรถขัดหลักฟิสิกส์ขนาดนั้น ขัดหลักฟิสิกส์ มึงคิดว่ามันเรื่องจริงหรือไงฮะอีฟาเมล่าคิดเรื่องแต่งให้พวกผีตีนกลัวมันแค่นั้นแหละไม่กล้ามาแข่งอัดไม่กล้ามาแข่งอัดรถบนถนนแค่นั้นแหละอะไรวะ คำแปลอุ้ยมาแล้วฮะจังหวะนี้เป็นไงรอเลยกูนั่นไงมันมาแล้วที่นี่ฮะก็แค่โลมาปะ อะฮะอะไรโลมา ไอ้ผมไม่ได้โลนะเว้ยเรื่องของแท้ไม่แต่ง พระธรรม บทพูดตัวละครเกมนี้คืออย่าไปใส่ใจมากนะฮะอาจจะพูดไม่รู้เรื่อง เฮ้ยมึงต้องการอะไรวะ รถพยายามจะเปิดประตูแต่แม้แต่รถกระจกเขาก็ไม่สามารถทำได้ อ้าวมันเป็นอะไรอีกวะเนี่ยเจ้าของรถไม่เคยซ่อมประตูได้ไง <laughs> อะไรของมึงเนี่ยไม่คุณไปจารถกระจกลงมาดิรถผีสิงจะจริงหรือเปล่าเนี่ยมึงเนี่ยฮะ ไม่ใช่ผีดิคนถูกเปิดประตูไม่ได้พี่ อะไรของแม่งวะฟิล์มก็มืดชิบหายมองไม่เห็นข้างในเลย พี่ผมเปิดประตูไม่ได้ได้ยินไหมเนี่ย ไอ้เชี่ยตกใจหมด กูว่าเป็นแปลกๆแล้ววะ เออแล้วทำไมไม่ลงมาวะ มันว่ายังไงบ้างอะไอเอ็ม ยังไม่ได้ยินเสียงมันพูดหาอะไรเลยหูกูยังแตกเพราะแต่แม่งเนี่ย ใจแน่เลยเซฟิโล what the fuck ชื่อใครอะเซฟิโลคันนี้แหละรถผีสิงกระตำนานไม่มีใครแซงมันได้หรอกอย่ามายุ่งกับมันดีกว่าเชื่อกู ตำนานไหนอีกมึงสองคนเนี่ยอย่ามาปัญญาอ่อนดีกว่ากูว่าเพราะกูเนี่ยตำนานของแท้เว้ย เฮ้ยมึงได้ยินกูเปล่าวะถ้ายินให้บีบแต่ ได้ยินครับ เออไอ้เหี้ย มึงก็แปลกชิบหายแทนที่จะเรื่องมันมาคุยกันดีๆช่างมึงเถอะ กูจะปิดตำนานมึงเองไอ้หนูผีมาแข่งกับกูซะดีๆเข้าใจไหมและกูจะปล่อยเอาไว้ถ้าตกลงให้บีบแต่อีกครั้งหนึ่ง เฮ้ยแสดงว่าพี่จะปลดปล่อยผมจากประตูรถใช่ไหมพี่เอาเลยตกลง เฮ้ยเอาจริงดิ เอ๊ะก็ต้องงี้สิว่าเอ็มสอนวิธีขับให้มันหน่อยดิ ตายหาแน่ๆเลยโอ้ ไปกูพร้อมแล้ว มามึงแก๊งดอมไอ้สัตว์ โอ้โห รถสีขาว เดี๋ยวมึงเปื้อนด้วยสีกู อย่ามาใกล้รถกูแล้วสีมันถลอก เข้าใจไหม เอาล่ะนะง่ายมากเลยใครไปถึงเส้นชัยก่อนคนนั้นก็ได้เป็นตำนานไม่ต้องห่วงคนที่สวนมาเพราะเส้นนี้มันมีทางเดินรถทางเดียววันวีวี วันวีวี เตรียมตัวไป เฮ้ยยังวะ ไปสิว่ารออะไรโอ้ โห ไอ้สัตว์ ไป ป้าป้าป้าโอ้โห ผมไม่ต้องรีบก็ได้นะรถเป็นโคตรช้าอ่ะไอ้ลูกพี่ดอมไอ้เอ็มอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเย่เย่โอ้ยโอ้ย ค่อยไปค่อยไปค่อยไปโอ้ยเชี่ยเกือบตายไปแล้วมึง What the hell ไอเอ็มมึงขับผ่านไปได้ยังไงทำไมรถกูพังเนี่ย โอ้โหไอ้เชี่ยมึงอย่างเร็วเลย โอเคครับค่อยไปค่อยไป เฮ้ยได้ไงอะไรวะเนี่ยเชี่ยอะไรเนี่ย ชนะแล้วเย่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 อันนี้คือเสียงไอ้น็อตเหรอกูเพิ่งรู้เนี่ย เฮ้ย GC8 ระเบิดไปแล้วมันขับหนีไปแล้วไอ้รถคันนั้นน่ะเฮ้ย หาไม่นะเชี่ยเอ็มไม่จริงใช่ไหมอะ ว่าแล้วจริงด้วยไอ้บ้านั่นรถผีสิงไม่ควรจะไปอัดแข่งกับมันไม่ว่าจะรถอะไรแค่ไหนก็ตามไม่ว่าเครื่องอะไรจะมาจุนมาขนาดไหนสี่สี่สูบกี่หัวก็ไม่มีทางชนะมันได้มันจบแล้ว ฉันจะตามมันไป ว้าวอ้าวคราวนี้กูได้เล่นเป็นอีน้องคนนี้เหรอ Honda E-Tech ยื้อ D45 อะไรวะเนี่ยเอาจริงเหรอจะไปตามไปคนเดียวเนี่ยนะอีพาเม เดี๋ยวมา พา ไปกูไปแล้วกู ที่บ่ายแล้วกูไปตามทันได้ยังไงเนี่ยดูนั่นไงแล้วดูรถกูดิโคตรเต่าอ่ะ เฮ้ย รีบตามไป ไปไหนวะ เข้าป่าด้วยเอา เดี๋ยวนะ มั่วแล้วตอนนี้ฮะโอเคเฮ้ยเดี๋ยวนะ กูต้องหามันในป่าเขาวงกตอันนี้เหรอภายใน1 นาที น่าจะไม่ยาก ถ้ามันวิ่งช้าๆนะ ถนนมันก็มีแค่นั้นมันจะไปไหนได้ยังไงวะ ถ้าขึ้นมาถ้าไปทางตรงตรงนี้ ตามเส้นถนนไปปกติ มันก็จะไปจบข้างบนอยู่ดีอะ ไปไม่ได้อะ พลาดหรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้ เฮ้ยนี่ไงเฮ้ยเจอตัวแล้ว หายไปแล้ว อย่าหวังจะรอด หาต่อ What the hell รถผีสิงจริงๆด้วย เจอตัวแล้วคิดจะหนีไปเหรอไม่ทันแล้วอะ เจอตัวแล้วไอ้ผีหาเอ้ยมันไปไหนแล้ววะนี่ไง หยุดนะมึงไม่รอดแล้วไอ้ผีนรก แม่นหยังอีกอะ มึงฆ่าเพื่อนกู กูไปฆ่าเพื่อนมึงตอนไหนอีกล่ะเฮ้ยกูเพิ่งจะมาถึง ไม่ต้องมาพูดมึงขับ A31 คันเดียวกับไอ้รถผีหานั่น มันเป็นคันเดียวกันบอคู่บาแหกตาดูดีดีดิ A31 มันมีคันเดียวบนโลกตี้ ทำไมอยู่มึงแหลงอีสานเฉยเลยวะเนี่ย เออไม่ใช่นี่หว่า เฮ้ยเกิมจริงๆเอาละสิกูสิไปแล้วทีหลังมึงกับมึงขั้นดีๆเข้าใจบอ อ้าวอันนี้ไม่ใช่ ไอ้น็อตเหรอ อะไรเนี่ยถึงเมื่อกี้ที่ป่าน่าจะเห็นอยู่มันอยู่เลยอะ เอาแล้วว้าว ไอ้บ้าอะไรเนี่ยตกใจหมด ขอโทษครับ คุณนี้ยังอยู่ที่ปั๊มเนี่ยบริทำอะไรในป่าเนี่ย รถผมหายน่ะ อ้าว คุณมีรถด้วยเหรอ มีครับผมขับอยู่ดีๆมันก็หายไปเลยผมว่าจะเดินเดินกลับไปทางเก่านะครับไปขึ้นรถเมล์กลับบ้านฮะ ไม่ใช่ไปส่งไหมล่ะ แสดงว่าผมแจ้งรถฟรีสินะส่งถึงบ้านเลยไม่ฉันจะไปส่งแถวป้ายรถเมล์ ครับ จะซ่อนทำไมเนี่ยก็ช่วยได้แค่นี้แหละฉันต้องรีบกลับไปดูเพื่อนฉันอีกนะขอโทษด้วยนะ ครับปะ อ้าวนึกว่าจะไปหารถต่อ เวลา 17:55 น.อ้าวโอเคกูกลับมาเป็นไอ้น็อตแล้ว การแข่งรถนอกสนามน่ะมันเฟี้ยวนะ เอ้ย การแข่งรถ <laughs> อะไรวะการแข่งรถนอกสนามน่ะมันเสียวนะ เสียวยังไงครับซีอาเหรอ มันทำให้เองตายได้ทุกเมื่อไงล่ะไอ้หนุ่ม คุณรู้ยังไงผมว่าแข่งรถน่ะ ข้าสังเกตเห็นเองตั้งแต่อยู่ปั๊มแล้วเทคนิคการขับรถของเองมันอาจจะสุดยอดบนถนนสาธารณะแต่มันใช้ไม่ได้กับในสนามแข่งจริงๆหรอกไอ้หนุ่ม ตั้งแต่ผมว่าไอ้หนุ่มได้แล้วไอ้กระโปง เลิกซะถ้าอยากแข่งก็ไปแข่งในสนามก่อนที่จะมีคนต้องตายไปอีกเข้าใจไหมไปแข่งในสนามซะ ผมไม่มีรถแล้วผมจะไปแข่งได้ยังไงอะบ้าหรือเปล่า เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเขาจะให้รถกู เหมือนกับใน อะไรอะ เด็กน้อยด้วยเหรอไอ้หนู เด็กแปลกๆถือปืนของเล่น Fire <laughs> เด็กแปลกๆถือปืนของเล่น Fire Fire แม่งดักเอารัวเลยเขาเนี่ยเอา นอนดีกว่าเว้ย โอ้นี่บ้านเราฮะ นอนหลับไม่นอนดีด <laughs> ไม่นอนดีดอยู่ เมื่อเช้าทำแตกลืมเอาไปทิ้ง ถังขยะที่ก้นถังกรอบแตกเหมือนเป็นรูโบขยะ มันคุกเลยอะมึงอาศัยอยู่ในไหนเนี่ย เฮ้ยอันนี้อะไร18 12 24เสียงตด ว้าวว้าวขนจมูกมึงริมบอกว่านะเพื่อน มันยาวจะแทงปากมึงแล้วสักพักหนึ่งมึงกินข้าวอยู่มึงมีขนอะไรติดลงไปเดี๋ยวมึงจะว่าเขาไม่ได้นะเว้ย มาม่าลืมกินเส้นอื่นหมดแล้ว แบบเขาอะไรไม่บอก ตู้เสื้อผ้าไว้ใส่ช้างมั้งเองโอ้ย ลังกระดาษเปล่าๆ เคยเห็นไหมเขาเรียกอะไร ครับ นี่มันต้องแบบนี้ดูเวลาLastWinterR นอน จะบอกแล้วว่าผีแม่งมาหากูยันบ้านน่ะนี่เป็นเหอเลือดได้เหลือเนี่ย เออ อุ้ยอะไรวะเนี่ย มึงเข้าไปในบ้านกูได้ยังไงอะ เอาละไปแข่งที่สนามสินะ ทำไมมึงจูนเร็วง่ายจังวะเมื่อกี้มึงยังตกใจมึงยังเศร้าอยู่เลย แล้วพักหนึ่งมึงจะไปแข่งรถแล้วเหรอ เฮ้ย ระหว่างทางน็อตเหลือบไปเห็นรถสองคันพวกนั้นกำลังจะแข่งกันในป่าลับป่าลึก ชนะพวกนั้นให้ได้เฮ้ยอยู่ๆกูจะมาแทรกเลยเหรอ <laughs> โอ้ยอีกแล้ว มึงมีอีกแล้วเหรอในป่าแล้วยังมีอย่างอีกเหรอเนี่ยโอ้ย ชนก้อนหิน3ทีก็แตก โอ้ยเย่ โอ้ยเย่ แอน โอ้ชนะแล้วเป็นไงล่ะนิสสันเซฟิโล A31 ของฉัน แล้วน็อตก็ได้กลับมาถึงยังสนามจะบอกว่าสองคนนั้นตายอ่ะไม่นี่หว่า สนามมวยเวทีลิฟฟี่หนุ่มเฮ้ยมึงมาแข่งก็ไม่ได้มาแข่งมวย <laughs> เดี๋ยวเอาละครับตอนนี้ทั้งมุมแดงและมุมน้ำเงินเย็บกันไปแล้วนะครับต่างฝ่ายต่างเย็บกันอย่างเดียวเลยครับท่านผู้ชม เย็บใช่ไหม มันเย็บได้ยังไงวะ เย็บเฮ้ยเย็บเฮ้ย อะไรเนี่ยท่านผู้ชมครับตอนนี้มีรถยนต์4ประตูได้พังทะลุเข้ามาแล้วนะครับผมเขาเข้ามาทำไมไม่รู้แต่ว่าเขารีบมาดูมวยคู่นี้อาจจะไม่รู้ก็ได้นะครับ นั่นก็จะเป็นรถยี่ห้อนิสสันนะครับผมรุ่นเซฟิโล A31 ใช่หรือเปล่าครับ มาทำอะไรวะเพื่อนโอ้ตอนนี้รถยนต์ได้เคลื่อนตัวเข้าสู่สนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะทำอะไรต่อไปกันนะท่านผู้ชม What the heck กรรมการ M <laughs> กูมันเป็นเดียว กูตีกรรมการก่อนเลยแล้วกันฮะ อุ้ยตีไข่กรรมการตายห่าเลย มุมแดง บอดี้สแลม ติดไฟช็อต กูตีไอ้น้ำเงินกูตีแดงกันแล้วกัน ตายห่า Take no damage ตายห่า ทำไมผมนึกถึงไอ้คลิปของคุณเจตเลยวะที่รถมันเป็นรถหุ่นยนต์แล้วคุณเจตเป็นใช้รถในการทำอะไรสักอย่าง ซัมบติง คุณชนะ มุมแดงและมุมน้ำเงินไม่แต่กรรมการก็น็อกไปแล้วครับผมท่านผู้ชมและนั่นก็คือศึกการชิงชกระหว่างรถยนต์และคนแห่งศตวรรษ โว้ว ไม่เห็นจะเหมือนไอ้ลุงนั่นโมไว้เลยแข่งในสนามบ้าบออะไรเนี่ยไปดีกว่า <laughs> มึงมาแข่งรถในสนามมวยจอดรถเดี๋ยวนี้นี่ตำรวจเองไม่มีทางหนีรอดไปได้ไอ้หนุ่มรถรอล้อไปหมดแล้วรู้ยังหาทางหนี โอ้โหเอาให้ได้เอาให้ได้ ห้ามชน โอ้ยมันจะลงมาจากรถมึงเดี๋ยวนี้ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มึงเจ๋งเรื่องไงว่าไอ้สัตว์ตลกก็ไปคุกซะ อะไรครับเนี่ย ไปช้าๆอย่างมีสไตล์กูตายเลย รถมึงจะเยอะไปไหนเนี่ยแต่ก็ปกติเนาะ พอที่จะ เฮ้ย โอ้ โห กูต้องทำยังไงเนี่ย โอเคผมว่าผมจะไปแบบช้าๆแล้วกันฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไม่ได้ชนเลย เอ้ยพี่เขามาชนผมอ่ะ ป้าเอ้ยขับรถไม่ดูตามาตาเรือเลยพวกนี้ โอ้โหดูดิมาปาดหน้าอย่างนี้ได้ยังไงมึงขับว่าเดี๋ยวของพวกมึง มึงขับเล่นเป็นสนามเด็กเล่นเลย อุ้ย นี่มันขอบซะเว้ย ขอบสระมึงมาปาดหน้ากูได้ยังไงวะ มันยังไงกันเนี่ย กูตายตรงนี้แหละไม่ได้ไปไหนหรอก โอ้ยโอ้ยมึงบ้าหรือเปล่ามึงไม่ดูเป็น ที่น่ากลัวกว่ารถผีสิงก็รถพวกนี้เลยฮะแม่งสยองชิบหายเลยขับว่าอะไรของมึงเนี่ยโอ้ยโอ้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 โห ไปทางไหนเนี่ย ลองลงล่างดูด้วยกันฮะ โอ้ย ไอ้อุ้ยไม่ได้มันบัง อันนี้อ่ะโอ้โห วู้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 ชิวชิวชิวโอ้โหดักกูอีกแล้ว อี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  ชีวิตมึงนี่มันซบชิบหายเลยว่ะ ติดเสาไฟ ไม่จนเสาไฟไปเลยวะ กูจะบ้าตาย รอดแล้ว ไม่เป็นลม เราได้ขับรถจากนอกตัวเมือง ไปเขาขับรถจากไร้จุดหมายและใจของเขาก็เลยแต่คนคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เขาทำไปทำไม ว้าว พระอาทิตย์สาดส่อง อย่าบอกนะว่ากูต้องมาซิกแซกตรงนี้อีกอะ ลงรถฮะลองดูพระอาทิตย์ ทำไปทำไมทำไปเพราะจะได้เป็นนักแข่งมืออาชีพเนาะหรือว่าเราเพ้อเจ้อขึ้นมาเองทั้งหมดเราหลอนเหรอนี่เราบ้าเหรอเนี่ยนี่มันรถใครเนี่ยเราได้ขับมาได้จริงหรือเปล่าวะอะไรวะงง แต่ว่าเราก็สัมผัสมันถึงได้มันดิเฮ้ย สัมผัสแต่ว่าเราก็สัมผัสถึงมันได้ดิเราก็รู้สึกได้เลยว่ารถคันนี้มันมีอยู่จริงและที่คนอื่นก็เห็นมันใช่ฉันไม่ได้หลอน พี่ครับ เฮ้ยเศร้าริมน้ำด้วยไอ้หนุ่ม คนนี้ผมไปสนามอะไรเนี่ยพวกนั้นมาชกก้นผมอ่ะบุบหมดเลย ข้าดูในข่าวแล้วไอ้หนุ่มข้าไม่ได้บอกให้เองไปสนามมวยข้าไปถึงสนามแข่งรถโว้ย แล้วมาต่างกันตรงไหนมันก็สนามเหมือนกันนี่ ไอ้หนุ่มหุบปากมึงดิไอ้หนุ่ม ข้าไม่ชื่อว่าไม่บอก เป็นนักแข่งมืออาชีพที่แขวนพวงมาลัยไปแล้วแข่งอะไรนะแข่งวิ่งว่าวเหรอแล้วจะตามผมมาทำไมในทุกที่เนี่ยเป็น stalker หรือไงลุง มึงหุบปากนี่กูหวังดีในตัวมึงเนี่ยฮะถ้ามึงไม่หวังดีกูก็ไม่ตามหา ปราบปรามมึงหรอกไอ้หนุ่ม ไม่มีใครหวังดีกับผมมานานแล้วผมตัวคนเดียวอะเรื่องของมึงสิไอ้หนุ่มอ้าว ใช่มันคือเรื่องของมึงที่จะเอาฝีมือในการขับนั่นไปลงสนามแข่งหรือไปใช้ในทางหลวงมันก็เรื่องของมึงมึงเลือกเอาแล้วกันถ้าเรียกทางของกูก็ตามมา ลุงพูดอย่างนี้ แหม เฮ้ยไม่มีไม่ตามไปด้วยวะนี่ไม่ใช่จบอื่นปะเนี่ยสนามอาปาเช่เฮเซอร์กิต ว้าวเองเลือกได้ดีไอ้หนุ่มการขับในสนามนี้มันจะไม่เหมือนกับข้างนอกนั่นเองต้องเรียนรู้ใหม่หมดมาลองวิ่งกันเลย ห้ามโดนขอบสนามเด็ดขาดถ้าล้อไปแตะขอบสนามแม้แต่นิดเดียวก็ถือว่าเองได้แพ้ข้าไปแล้วเข้าใจไหม เอาละพร้อมแล้วกูขอให้สนามลุงมึงไม่มีปัญหากับสนามอื่นนะเว้ย ไอ้ โห กะเอายากเลยอันเนี้ย เฮ้ยเอาทำไมกูขับมาไกลขนาดนี้วะเนี่ย เฮ้ยลุงอะไรของมึงอะ What the hell ลุง อะไรมึงอะไรมึง โอ้ยโอ้ย ผมจะใช้สูตรโกงฮะผมจะบึ้นไปเลยผมจะ ปืด <laughs> มา ลุงต่อยผมอุ้ยโอ้โห มันไม่ยากนะเว้ยมันไม่มีรอยบุบอะไรแต่ว่าห้ามโดนขอบสนามแค่นั้นเองฮะ แล้วไปไกลแค่ไหนเนี่ย คุณแพ้ ลุงแม่งกวนตีนเอ้าวัด ฮะ อะไรวะ เดี๋ยวนะ นี่กูอะไรอ่ะ เดี๋ยว ลุงมึงเฮ้ย อะไรวะลุง กูแพ้ได้ไงอ่ะ จะบอกว่าลุงไม่ขับลัดสนามไปแล้วกูแพ้แล้วกูไม่เห็นลุงอ่ะ ไหนลุงเป็นกวนตีนยังไงวะ มันมีทางลัดด้วยเหรอ หรือว่าเอ้ยลุงมึงกวนตีนจริงด้วยอะไรของมึงเนี่ย โอ้ยเชื่อเอ้ยนิดเดียวโอเคผมจะต้องขับช้ามากไว้เลยเพราะลุงแม่งกวนตีนฮะ ไหนลุงไปถึงไหนแล้ววะ อ้าวเรานี้ลุงไม่กวนเหรอ เอ้ยโอ้โหแล้วลุงแม่งโอ้โหลุงไอ้เหี้ย มึงกวนตีนกูจริงๆด้วย กูชนะไอ้โง่ อะไรวะเนี่ยมึงทำได้ยังไงไอ้หนุ่มอ้า แล้วก็ได้เริ่มการเดินทางของการเป็นนักแข่งมืออาชีพไม่มีใครชนะเขาได้หรือเขากำลังรอใครบางคนที่ล้มเขาได้อยู่สักวัน อ๋อ ฮะ เกมโดย LastWinterR จะบ้าตาย รายวัน ก็เอาเป็นว่าจบไปแล้วกันสำหรับตีนผี Sonar System 2D เร็วกว่าแม่มึงอีกก็ขอตัวลาไปก่อนด้วยกันฮะเป็นอีกหนึ่งเกมของคุณ LastWinterR เนาะที่ บอกได้เลยว่า ถ้าคุณที่ยังไม่เคยรู้จักเนี่ยก็ลองดูคลิปของผมได้ฮะผมเล่นไปทุกอันแล้วไปลองตามหาดูคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวเรามาเจออีก2เกมนี้ฮะแต่สำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนเจนครับ คือมึงจะมีภาค2ด้วยเหรอ ว้าว
Wake up in the morning like shit, I don't wanna get up. Keep that chin up, I've been running low for a minute. Don't know if it helps or not, but I'm already in it. Don't pray for me, I'm a lost cause. I might just fall apart, I might just never manage. Shuffling those gosh darn thoughts.